พาไปแลกความสำเร็จในการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ด้วยการทุ่มเทกำลังกายเพื่อให้การผ่าตัดผู้ป่วยโรคหัวใจผ่านไปได้ด้วยดี บนอนุสรณ์สถาบันชิ้นสุดท้ายเทพลเอกเปรมตั้งใจหวังให้ประชาชนได้รับประโยชน์ รายละเอียดเป็นบันทึกติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในแต่ละปีนะคะโรงพยาบาลของเราเนี่ยต้องรับผู้ป่วยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะมีผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะกว่า 10,000 รายนะคะที่เข้ามารับการบริการที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะคณะแพทย์นะคะจึงได้ เล็งเห็นปัญหานะคะเนื่องจากผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะต้องการการรักษาที่รวดเร็วนะคะเนื่องจากว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ
จากปัญหาดังกล่าว โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์ผ่าตัดหัวใจ 99 ปี รัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เพื่อพัฒนาศักยภาพการรักษาโรคหัวใจแบบครบวงจร สามารถรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้น เพิ่มโอกาสการมีชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วย และลดการสูญเสียหรือทุพพลภาพจากการเข้ารักษาที่ช้าเกินไป อีกทั้งยังเป็นศูนย์ปลูกถ่ายหัวใจและอวัยวะอื่นๆ ที่มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยแห่งแรกในภาคใต้
เมื่อ ปลายปี 62 นะคะที่ตอนนั้นท่านพลเอกเปรมยังอยู่นะคะท่านเคยมีดำริว่าอยากจะบริจาคเงินส่วนตัวเพื่อที่จะสร้างอนุสรณ์สถานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินนะคะเรา เมื่อทราบเรื่องนะคะเราเลยได้นำเรื่องนี้เรียนนำเสนอท่านนะคะเพื่อที่จะ ขออนุมัติเงินส่วนนี้มาช่วยนะคะท่านก็เห็นดีเห็นชอบในเบื้องต้นก็ได้ให้ชื่อและนามสกุลของท่านนะคะมาเราก็คิดว่าจริงๆแค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำมาสานต่อได้นะคะเราเคยจัดตั้งเป็นโครงการ 99 ล้านความดีนะคะเพื่อรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ในการที่จะระดมทุนเพื่อให้ตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถานถึงท่านด้วย
ศูนย์ผ่าตัดหัวใจอันนี้ครับ ก็สามารถที่จะทำให้ ปริมาณนะครับเราสามารถที่จะผ่าตัดคนไข้ได้มากขึ้นนะครับจำนวนคนไข้ที่เราผ่าตัดมีมากขึ้นในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้อัตราการรอคอย การผ่าตัดของไข้ลดลงนั้นตรงไปตรงมาครับก็สอดคล้องกับ อัตราการที่คนไข้จะมีอาการแย่ลงนะครับหรือว่าผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคหัวใจก็น้อยลงถึงแม้เราอาจจะไม่ได้สามารถช่วยได้ทั้งหมดแต่เราคิดว่าการที่เรามีองค์ประกอบศูนย์ผ่าตัดหัวใจที่ครบวงจรแล้วก็สามารถที่จะ ให้บริการผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่เนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ช่วย ปัญหาทางด้านสุขภาพของโดยเฉพาะยิ่งประชาชนในภาคใต้นะครับให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หรือเกิดบนกองธุลี คอยทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
ศูนย์ผ่าตัดหัวใจ 99 ปี รัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เปิดบริการเมื่อตุลาคม 2563 ปัจจุบันได้รักษาผ่าตัดหัวใจผู้ป่วยจำนวน 1,150 ราย ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดหัวใจแบบเปิด โดยใช้เครื่องมือทางการแพทย์ขั้นสูง จากเครื่องปอดและหัวใจเทียม จำนวน 700 ถึง 800 ราย ถึงแม้จะมีเครื่องมือที่ทันสมัย แต่สิ่งที่จะสร้างหัวใจดวงใหม่ขึ้นมาได้ คือการทุ่มเทกำลังกาย เพื่อให้การผ่าตัดทุกครั้งผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยหลักคำสอนที่ว่า เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสที่ดีที่ได้มาทำหน้าที่เป็นแพทย์แล้วก็ได้มีโอกาสตอบแทนในสิ่งที่ทำแต่ยังไงก็ตามแต่ในคำพูดของพระท่านพลเอกเปรมที่บอกเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นคำพูดที่เปรียบเสมือนเป็นคำพูดที่รวมใจ ของคนในสาขาวิชาชีพต่างๆก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนในคณะแพทยศาสตร์สงขลานครินทร์แล้วโดยผมก็เชื่อว่าประชาชนทุกคนที่ได้มีโอกาสมาใช้บริการหรือได้รับข่าวคราวแล้วก็เห็นความเป็นไปของการดำเนินการของศูนย์นี้ก็คงจะมีความรู้สึกที่เห็นพ้องต้องกันว่า ศูนย์แห่งนี้ก็เป็นหนึ่ง ในสิ่งที่จะสามารถเป็นตัวแทนของคำว่าเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินได้ครับ
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
มันก็ดีนะคะ มันเฉพาะทางโดยตรงเลย เราก็ได้แบบรู้เกี่ยวกับทางนี้โดยตรง การรักษาจะเป็นไงต่อเนื่องเป็นยังไง รักษาชั่วคราวหรือว่าอะไรยังไงมันดีกว่า กับที่ว่าโดยรวมที่เราต้องไปอยู่ ในเคสที่ว่ามันไม่ใช่เฉพาะทางอ่ะมันดีกว่า
จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญ
วันที่ 26 สิงหาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ศูนย์แห่งนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการ พร้อมให้บริการทุกคนอย่างไม่แบ่งชนชั้น เพื่อให้ทุกคนรำลึกอยู่เสมอว่า อนุสรณ์ชิ้นสุดท้ายที่ท่านฝากไว้ วันนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว จากพลังที่ยิ่งใหญ่ของทุกคนที่ตั้งใจดูแลหัวใจของชาวไทยทั้งชาติ สนิท ศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ ปิยดา ชยานัย ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา